ตอนนั้นมันมีอยู่ยุคนึงน้ำมันแพงมากเลย เราก็โดดมาทำ แอล พี จี เลย ด้วยพื้นฐานเราเป็นช่างอยู่แล้วเนี่ยเราก็มา มาศึกษาไม่นานเราก็สามารถที่จะมีความชำนาญ ก็เริ่มมีลูกค้าบอกปากต่อปาก จากทำทีละคันสองคันมันกลายเป็นว่าเราต้องทำวันละสิบคัน ไพศาล ตั่งยฤทธิ์ฮะ ก็ปัจจุบันก็อายุเจ็ดสิบปีแล้ว <laughs> ก็อดีตที่ผ่านมา การศึกษาผมก็จบทางสายช่าง นะจบการ จบไฟฟ้ากำลังนะฮะ หลังจากจบการศึกษามาก็ทำงานเกี่ยวกับระบบไฟฟ้าโรงงานตลอดไฟฟ้ากำลังไฟฟ้ากำลังแล้วก็มาทำ รถยนต์สมัยก่อนเนี่ยเรามี มีหัวหน้าหัวหน้างานซึ่งผมไปฝึกงานกับเขาเนี่ย ไปฝึกงานที่หนังสือพิมพ์บ้านเมืองหนังสือพิมพ์บ้านเมืองในเด็กรุ่นใหม่ๆนี่อาจจะไม่รู้จักกันแล้ว <laughs> สมัยก่อนนี่มันก็มี หลายฉบับอยู่ที่ หายไปจาก วงการธุรกิจ น้ำหมึกบน น้ำหมึกพิมพ์บนกระดาษนะฮะ ก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเนี่ยเรื่องช่างยนต์อะไรต่างๆก็มีความชำนาญเรื่อยมาก็มาประกอบ ธุรกิจเองอยู่ระยะหนึ่งก็ หัวหน้างานอดีตหัวหน้างานก็ชวนให้ไปทำ ทำข่าว ก็เลยใช้เวลาส่วนหนึ่งเนี่ย ไปประกอบอาชีพในการ เดินเรื่อง ข่าว ทำข่าวให้กับหนังสือพิมพ์ข่าวสดในสมัยก่อน คือผมเป็นคนที่ทำอะไรเดี๋ยวแบบว่ามีความจริงจังมีความเข้มข้นมากกับ กับงานการไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไร ผมทำข่าว ช่วงนั้นก็ได้รับรางวัลอาเซียนยอดเยี่ยมอยู่ข่าวหนึ่ง นะฮะ ซึ่ง เราเองก็ไม่ได้คิดว่าจะ ต้องให้มันชนะเลิศหรือว่าเป็นพูลิเซอร์หรือหรืออาเซียนยอดเยี่ยมหรืออะไรก็ตามเราไม่ได้คาดหวังตรงนั้นหรอกฮะ แต่ก็ปรากฏว่ามันก็ได้อาเซียนยอดเยี่ยมมา ช่วงนั้นเศรษฐกิจแย่มากเลย เราก็แย่ แล้วก็ประกอบกับ จังหวะ ที่น้ำมันแพงตอนนั้นมันมีอยู่ยุคนึงน้ำมันแพงมากเลย น้ำมันรู้สึกจะเกือบเกือบห้าสิบบาทเหมือนกันเราก็โดดมาทำ แอล พี จี เลยด้วยพื้นฐานเราเป็นช่างอยู่แล้วเนี่ย เราก็มา มาศึกษาไม่นานเราก็สามารถที่จะมีความชำนาญ ลูกค้าผมเยอะมากจากทั่วประเทศนะฮะ จากทั่วประเทศเป็นลูกค้าผม
สมัยนั้นมีหัวฉีดยังครับ
มีแล้วเออผมทำตั้งแต่ตั้งแต่ระบบดูดเลยมันเป็นที่เฟื่องฟูในยุคของแก๊สบูมอ่ะ
มีแล้ว
ผมต้องไปนั่งรอหม้อต้มอ่ะแย่งกันน่าดูผมไปต้องไปสมัยก่อนผมไปซื้อทีละลูกนะหม้อต้มอ่ะชุดไอชุดมิกเซอร์ไปซื้อทีละลูกทีละชุดมาใส่ให้รถลูกค้าเริ่มต้นเรามาทำรถเราก่อนเออทำแล้วเออมันได้ผลเออทำแล้วมันดีทำแล้วมัน work เราก็พัฒนามาเรื่อยก็เริ่มมีลูกค้าบอกปากต่อปาก จากทำทีละคันสองคันมากลายเป็นว่าเราต้องทำวันละสิบคัน เราก็คิดไปเรื่องของพลังงานทางเลือก ก็เลยจับเอาไอ้ ซูลูน่ามาทำ แล้วก็ลูกค้าก็ซื้อต่อไปเรียบร้อยแล้วก็เอาไปใช้ต่างประเทศ นะฮะก็ซื้อรถไปเพื่อจะไปทำแบบอะไรก็ แล้วก็เราก็ทำรถใช้ขึ้นมาเองหลายหลายคันแล้วล่ะ
ตอนนั้นคันแรกที่ทำเนี่ยใช้เวลาทำนานแค่ไหนครับ
อืมก็เป็นเดือนอยู่นะ ก็ ทำไปพัฒนาไป คือทำให้ล้อมันหมุนแล้ววิ่งได้เนี่ย มันก็ใช้เวลาประมาณ เดือนกว่าๆสองเดือน เทคโนโลยีมันมาไวไม่มีอะไรห้ามมันได้
ครับ
ไม่มีอะไรห้ามมันได้ยังไม่รู้จักยังไม่สนใจเพราะว่าโอ้รถไฟฟ้าโอ้ยมันวิ่งช้าผมเคยขับไปแล้วรถกอล์ฟ มันวิ่งเฉยเดี๋ยวนี้เทค เทคโนโลยีการสื่อสารอะไรข่าวสารแล้วมันมาเร็ว โดยเฉพาะแบรนด์ดังๆที่เขาออกมาเรื่องของความเร็วความแรงเล้งต่อชาร์จอะไรต่างๆเนี่ย มันมันถูกเปิดเผยมามันทำให้การพัฒนาแข่งขันมันสูงขึ้น
แล้วที่อาจารย์เคยทำมาเนี่ยครับเล่าประสบการณ์ให้ฟังนิดนึงว่าเอ่อประทับใจที่สุด ยากที่สุด มีอันไหนบ้างครับ
ถ้ายากที่สุดก็คือคันนี้ G-Class แต่ว่าถ้าถามว่า ประทับใจที่สุดก็รถทุกคันเราประทับใจที่สุดอยู่แล้วเพราะว่าเราเราเราใส่ เราทุ่มเราทุ่มเทใจใส่ให้กับมันทุกคันเพราะมันเป็น มันเป็น handmade ไง คือเราต้องใส่ใจเราต้อง สนใจกับมันทุกรายละเอียด มันเหมือนกับอาหารปรุงสดเหมือนกับอาหารตามสั่งกับอาหารสำเร็จ มันคนละอย่างกันอาหารสำเร็จเนี่ยมันก็จะแพลตฟอร์มเดียวกันเลย ฉีกซองมาเทน้ำร้อนใส่กินได้เลย แต่ของเราเนี่ยโอ้ฝ่ามันจะได้ใช้งานเนี่ยเราจะต้องพิถีพิถันกับมันกับหลายๆรายละเอียด หลายๆ section เพื่อให้มันออกมาดีที่สุดครับ
เพราะมันคืองานดัดแปลงอะนะครับ
ใช่ถูกต้อง
แล้วรถทุกคันไม่เหมือนกันสักคันแน่นอน
ถูกต้อง
แน่นอน
ที่ทำเป็นพาณิชย์เนี่ยนะที่ทำรับจ้างจริงๆจังเนี่ยต้องมีสิบปีแล้วครับ
โอ้ โหสมัยนั้นก็ ต้องระบบ
ยังเป็นตะกั่ว
อ่าเป็นแบบตะกั่ว
ยังเป็นเนี่ยนะเจลลีด
อ่าครับ
เป็นตะกั่วแบบชั้นดีหน่อยเป็นเจลไม่ได้ใช้น้ำกรดไม่ได้ใช้น้ำมันสามารถเทได้พลิกได้
ครับ อ่าทีนี้อ่า
มันเป็นเจลหล่อหลอม
ครับ
เป็นเคมีเจลไม่ใช่เคมีกรด
ครับ อ๋อก็ สมัยนี้ก็จะดีขึ้นหน่อยใช่ไหมครับสมัยนี้แบตเซลล์เซลล์อะไรมันมันค่อนข้างจะมีเป็นของสำเร็จแล้ว
ครับ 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 ก็ไม่ไม่เชิงสำเร็จนะฮะเพราะว่าถ้าสำเร็จทีเดียวเลยมันจะ มันจะสูงมาก
อ๋อ
คอสจะสูงมากเลยอันนี้เราก็จะซื้อ สั่งนำเข้าเซลล์มาประกอบเอง หรือ นำเข้าโมดูลมาประกอบเองระยะหลังนี้เราเอาโมดูลเข้ามาประกอบเองเมื่อก่อนเราใช้เซลล์มาประกอบเป็นแพ็คแต่เดี๋ยวนี้เราซื้อเป็นโมดูลนำเข้าโมดูลมาประกอบเป็นแพ็ค
ครับ
แล้วก็ประกอบ ระบบเอง พวก battery management system พวกเนี้ยเราก็มาประกอบมาจัดมาอะไรเอง
เพราะว่าเราจะได้เลือกแอมป์ได้เลือกอะไรได้จัดทรงได้ให้มันเข้ากับรถ
ใช่ใช่ใช่ เลือกฟังใช่ใช่เลือกฟังก์ชันเลือกอะไรต่างๆเลือกได้หมด
ครับ
ครับ
ทีนี้อาจารย์ก็ต้องคำนวณเรื่อง balance ด้วยถูกไหมครับน้ำหนัก
อ๋อใช่ฮะ เรื่อง balance น้ำหนักนี่ก็ต้องคำนวณด้วยฮะเพราะว่าเกี่ยวกับเกี่ยวกับค่า ซี จี เดิม
อ่าครับ
ที่ทางโรงงานเขา คำนวณมาแล้ว
ครับ
เราก็ พยายามทำให้ค่า ซี จี เนี่ยมัน ใกล้เคียงเดิมที่สุดตามตาม ตามโอกาสของพื้นที่
ครับ เอ่อเรื่องความระบบความปลอดภัยมันจะได้ไม่พลาดเนาะ
ใช่
เบรกเบิกช่วงลงช่วงล่างจะได้โหลดเท่าเดิม
อ่า ครับ ครับ
โอ้สุดยอดเลยครับ
อีกประเด็นนึงก็คือ เราเนี่ยอายุเยอะแล้วนะฮะแล้วก็ไม่คิดที่จะ ไม่คิดที่จะแข่งขันกับ กับอาชีพเดียวกัน เราคิดว่าคนที่เป็นอาชีพเดียวกับเรายิ่งเยอะเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้เกิดการพัฒนาสูง ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยตั้งเป้าไว้ว่าเราสอนคน นะตอนนี้ก็เปิดเป็น อบรม อบรมสัมมนาเกี่ยวกับพื้นฐานเรื่องยานยนต์ไฟฟ้าการประกอบรถไฟฟ้าดัดแปลง รวมทั้งผู้ที่ สนใจจะเป็นมืออาชีพเนี่ยเราก็รับเข้ามาลงมือปฏิบัติกับเรา ที่หน้างานจริงเลยคือทำรถจริงๆเลย ก็ตอนนี้ก็มีลูกศิษย์ลูกหาจบจบไปแล้วทำไปแล้วเนี่ยก็ออกไปทำ ธุรกิจตัวเองก็ก็มากรายอยู่ เขาก็ไปรับทำเขาก็ไปพัฒนาต่อ เราก็พัฒนาคือมันก็จะเกิดหลายๆ หลายๆสมองหลายๆ หลายๆเหมือนระดมสมองอะมาช่วยกันพัฒนา
โอ้ดีมากเราก็ไม่รู้จะหวงกันทำไมเนาะ
<laughs> ใช่
คือคนคือเดี๋ยวประโยชน์มันก็จะวกกลับมาที่เราเอง
ใช่
วันนี้นี่รถทำอยู่กี่คันครับ
เฉพาะที่จอดจอดนี่ก็ ไม่ต่ำกว่าสิบคันนะฮะ
ครับ แล้วตอนนี้ยังคิวยังมี
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอ้สิบกว่าคันนะ
มีคิวต่อด้วยไหมครับหลังจากนี้
อ๋อมีคิวต่ออยู่ฮะคิวมันต่อตลอดอยู่แล้วฮะ
คิวตอนนี้ไปถึงกี่เดือนแล้วครับ
อ๋อ น่าจะสองสามเดือนนั่นนะฮะ ตรงนี้ก็มีข้อดีอีกข้อนะฮะ ความประหยัดนะฮะและเรื่องของมลพิษเรื่องของลดโลกร้อนนะฮะด้วยการอนุรักษ์ธรรมชาติด้วยการที่ไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อม มันก็เข้าเทรนกับประชาคมโลกที่เขากำลังรณรงค์กันอยู่หลายๆประเทศที่เขาจับมือ เอ็ม โอ ยู กันช่วยกันลดโลกร้อนซึ่งจะทำให้ ลูกหลานเราในอนาคตไม่ต้องมารับภาระเกี่ยวกับเรื่องมลพิษที่มันกำลังขยายตัวขึ้นเรื่อยๆหากเราไม่มีการแก้ไขกันดังนั้นเราเป็นคนรุ่นรุ่นปัจจุบันเนี่ยซึ่งควรจะทำอะไรฝากไปยังรุ่นลูกรุ่นลูกรุ่นหลานให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้อยู่กันอย่างมีความสุข นะในเราในฐานะเป็นคนรุ่นเก่า เป็น บรรพบุรุษให้กับเขาให้เขาได้กล่าวถึงว่าเออเรามีส่วนร่วมนะครอบครัวนี้นะมีส่วนร่วมนะในการช่วยลดมลพิษ มีการส่วนร่วมด้วยเรื่องการสร้างสรรค์สิ่ง ดีงามให้กับโลกเราได้น่าอยู่ยิ่งขึ้น ครับผม
รถเรานี่เรียกว่า zero
ฮะ
emission เลยนะครับไม่มีมลพิษเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่ไม่ไม่สร้างเลย
เป็นศูนย์เลยฮะใช่